มาช่วยคนกรุงเทพมหานครนะครับเพราะว่าตรงนี้เป็นพื้นที่ขนาด200กว่าไร่และผมว่าถ้าทำดีๆเนี่ยจะสร้างความสุขให้กับพี่น้องประชาชนได้มาก ทางด้านการเปิดสวนสาธารณะในช่วงค่ำคืนเนี่ยผมก็เห็นใจทั้งท่านโกศินทร์และก็ท่านผู้ว่าสุขุมพันธ์นะครับตัวเนี่ยออกมาบนท้องถนนนะครับเพราะว่าทั้งสิ้นเปลืองแล้วก็รู้ดีว่าตัวเองก็เป็นส่วนหนึ่งที่นำพี่น้องประชาชนจากบ้านต่างๆเนี่ยไปเชื่อมต่อกับโครงข่ายไม่ว่าจะเป็นโครงข่ายของรัฐบาลหรือ
ถ้าเป็นมือประสานสิบทิศนะ เราสามารถร่วมมือกันได้ทุกอย่างงบประมาณเนี่ยท่านต้องเข้าใจนะครับว่างบประมาณแผ่นดินเนี่ยไม่ใช่รัฐบาลเห็นด้วยแล้วจะผ่านง่ายนะถ้าฝ่ายค้านไม่เอาด้วยนี่เหนื่อยนะ เพราะท่านต้องสามารถประสานได้ทั้งฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาล และยังมีภาคประชาชน NGO ภาคเอกชนนะครับถ้าเราประสานความร่วมมือและเห็นประโยชน์ร่วมกัน แล้วทุกคนทำแล้วเรียกได้ประโยชน์ร่วมกันเนี่ยผมว่าจะเกิดขึ้นได้ง่าย
ดังนั้นก็ต้องทำต่อไป แต่ว่ามันก็มีความ สลับซับซ้อนเล็กน้อยนะครับ ค่าใช้จ่ายสูงมากครับ แต่ว่า ผมคิดว่าถ้าเราทยอยทำอาจจะไม่ถึง 70 ปีนะครับ กรุงเทพชั้นในก่อน แล้วก็เวลากทมตัดนี่เป็นคำสั่งถาวรอยู่แล้วนะครับ ผมสั่งว่าถ้ากทมไปตัดถนนใหม่ที่ไหนเนี่ยนะครับหนึ่ง ต้องเอาสายทุกอย่างลงดินนะครับ ทันทีเลยตั้งแรกมันจะ save ตังค์ขึ้นเยอะนะครับสองต้องมีเลนจักรยานครับขอบคุณมากครับ
ที่สีเขียวลำคำนึงถึงความปลอดภัยแล้วเงินเท่าไหร่ก็ต้องทำกรุงเทพมหานครอาจจะต้องกู้อาจจะต้องหาพันธบัตรออกมาอะไรต่างๆเหล่านี้ก็เป็นการบริหารจัดการเพื่อที่จะนำไปสู่เป้าหมายคือการเอาสายไฟลงดินอันนี้เราอยู่ในยุคที่ต้องทำเราจะมีประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนในขณะที่เมืองหลวงทุกประเทศของประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนเนี่ยเขาเอาสายไฟลงดินกันหมดแล้วผมว่าถ้ากรุงเทพมหานครต้องการเป็นหัวขบวนในการพัฒนาหรือเป็นศูนย์กลางของประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนรัฐบาลกับกรุงเทพมหานครการไฟฟ้านครหลวงกระทรวง ICT ต้องร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดแต่ว่าจะลงขันทุ่มเทงบประมาณกันคนละเท่าไหร่นั้นก็เป็นความจำเป็นที่จะต้องดำเนินการและผมคิดว่าจะต้องแล้วเสร็จโดยเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ
ผมก็เห็นด้วยกับท่านชายมากๆว่าถนนสายใหม่ๆเนี่ยเอาลงเถอะครับ เพราะว่ามันสะดวกกว่ากันเยอะ มันทำให้มลภาวะทางสายตาเนี่ยมันหายไปนะครับ และผมก็เชื่อว่าเราเน้นจุดที่มันทำความรำคาญให้กับสายตาเราก่อนนะครับ มันแพงมากนะครับ ซึ่งเราต้องค่อยๆทำไปตามที่กำลังเรามีนะครับ ผมก็ขอแยกความเขียวออกจาก สายไฟกันแล้วกันนะครับ บางที่เราก็สามารถเอาลงดินได้ บางที่เราก็ยังเขียวได้แม้กระทั่งมีสายอยู่ข้างบนครับ
ครับ ครับ